More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together. Past the rings of Saturn, across the Milky Way, where it's raining diamonds, we'll pretend someday, speaking without words, in perfect harmony. I'll run away with you to another galaxy. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
We are linked together. We are linked together. We are linked together. We are linked together, together. Oh.
Yeah.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
บีไนซ์เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็เออเป็นเป็นอะไรที่ดูแลผิวเบลมาตลอดเลยค่ะ ก็สำหรับ BeNice ค่ะวันนี้ มาเปิดตัวค่ะ ตัว Perfume นะคะ Shower Gel ค่ะ มีทั้งหมด สอง กลิ่นด้วยกันนะคะ ถ้าอาบแล้วจะเหมือนแบบอาบน้ำหอม
อืมจริงๆครีมอาบน้ำมีความสำคัญกับ
อืม คือมีความสำคัญเพราะว่าอันดับแรกเราใช้ทุกวันใช่ไหมคะ เช้าเย็น แล้วก็ถ้าเป็นครีมอาบน้ำที่สามารถช่วยดูแลผิวเราได้ด้วยเนี่ย มันก็จะแบบได้ double เข้าไปใหญ่ ซึ่ง BeNice เนี่ยเขามีตัวบำรุงผิวให้กับทุกคน
ซึ่งมันนอกจากมีครีมอาบน้ำแล้วมันมีโลชั่นด้วย
ใช่ค่ะ วันนี้มาเปิดตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้คือ BeNice มี
แล้วทุกคนอ่ะส่งมาให้
Body Serum นะคะ หรือว่าโลชั่นนั่นเองนะคะ ก็ถ้าใช้คู่กันเนี่ย ก็จะทั้งผิวหอมคูณสอง ผิวนุ่มคูณสอง
คือยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลยเหรอะครับเบล
ใช่ค่ะ แล้วก็ผิว bright ในเจ็ดวัน
เบลชอบกลิ่นไหน
ของเบลเบลชอบ Lychee and Rose ค่ะ ก็คือเป็นตัว base ลิ้นจี่ แล้วก็เป็นตัวกุหลาบค่ะ ใช้แล้วรู้สึกแบบมันเป็นกลิ่นที่คลาสสิก classy ใช้แล้วรู้สึกว่ามีเสน่ห์
มันเลยกลายเป็นผู้หญิงเนื้อหอม
ไม่แต่เห็นว่าเป็น
ผู้หญิงเนื้อหอม
เออ
เพราะ BeNice ค่ะ
เออ
ตอนตอนนี้ก็ยังเนื้อหอม
ค่
เนื้อหอมอยู่เห
ตอนนี้ยังเนื้อ
ะ
มือน
คนคนข้างๆเขา
หอมอยู่ไหมอ่ะ
ดม
ว่าหอมไหม
เออ
นะ
ให้เบลฝากฝากของจาก
<laughs>
BeNice กันจากสองสูตร
ค่ะก็ยังไงฝาก BeNice ด้วยนะคะ สำหรับทุกๆสูตรของ BeNice เลยค่ะ ตัวช่วยในการดูแลผิวของทุกๆคนนะคะ
อ่ามาที่เรื่องเรา
เป็นยังไงบ้างอ่ะเริ่มเริ่มจากไหนอ่ะเริ่มจากเรือก่อนดีกว่า
เรือก่อนล่องเรือก่อน
เรือเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เรื่องโครงเคลงดีไหมคะ
เออ
<chuckles> ก็เออสนุกดีค่ะ <chuckles>
เพราะหลายคนมองว่าเบลล่าเบลล่าเธอร้าย
ทำไมอ่ะ
เธอไม่ลงพร้อมกันเธอลงแค่ท่าเรือ
ทำไมอ่ะ อ๋อไม่ก็ลงตาม เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราวาระโอกาสของใครของมัน
อ่าไม่ได้นัดกันก็คือแล้วแต่ใครสบายใจจะลงอันไหนอะไรอย่างนี้
<chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วต้องต้องเว้นระยะห่างกันหลายวันขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเบลก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกัน เบลน่าจะยุ่งหรืออะไรสักอย่างแล้วเบลอะยังไม่ได้รวบรวมรูป เพราะว่าก็มีแบบถ่ายรูปทั้ง
หลายกล้อง
ตรงนู้นตรงนี้หลายที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอว่างก็เลยเหมือนค่อยได้มารวบรวมแล้วก็ได้ลงค่ะ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องแบบ
แต่คนก็ยัง
ทำไมเขาเขาไม่ให้เครดิตเราอ่ะ
อะไรยังไง ค่ะ
ทำไมเขาไม่ให้เครดิตเราอ่ะ
เราคนถ่าย
บางรูปเป็นเพื่อนเราถ่ายอะไรอย่างงี้
อ๋อ
บางรูปของเราก็เพื่อนเราก็ถ่ายเหมือนกัน
แล้วรูปแล้วรูปเขารูปไหนที่เราถ่าย
จำไม่ได้ <chuckles>
เดี๋ยวนี้ล่องเรือนี่คือไปไปอะไรบ้างคะทานข้าว
อ๋อ ก็ประมาณนั้นค่ะ ก็มีแบบทานข้าวแล้วก็ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
เห็นว่ามีคุณพ่อคุณแม
ครอบครั่ว
เออ
คุณวิน
อันนั้นเป็นการเหมือนแบบรวมมิตรกันเป็นมีเรือสองลำความจริงไม่ได้ไปในวันเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ
แสดงว่าเบลก็คือตอนที่เราอุ้มน้องหมาคือเบลเป็นคนถ่าย ที่ซูมในกล้องในเลนส์น่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นคนอื่นถ่ายค่ะ
อ่าสบายใจอ่ะเพราะหลายคนซูมว่าเป็นเบลหรือเปล่า
จริงเหรอในใน
ใช่ที่ตอนอุ้ม
ในวันเกิดวัน
แววตา
birthday น้องหมา
เกิดวันเกิดอ่ะ
อ๋อ birthday ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ทุกคนทุกคนซูมกระจกว่าเบลเป็นคนถ่าย
ไม่ใช่ค่ะ <chuckles>
อ๋อ
แต่แต่แต่เบลอยู่ในเหตุ
รู้สึกว่าตอนนี้ เอ่อ เงานี่ฮิตมาก
ใช่
ซูมตลอดเลยอย่างหลายคนบอกว่าแค่ซูมเงาก็ยังดูยังสวยอยู่เลย
ๆอ๋อ แบบดันไม่ใช่เงาเราน่ะสิ
อ้าว
แล้ววันแล้ววันนั้นเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นไหมที่เขาอุ้มน้องหมาวันเกิด
<laughs> ไม่ค่ะไม่
อ๋อก็คือวันวันนั้นไม่ได้ไม่ได้มีไป
อ๋อ
อะฮะ ไม่ได้ไป
แต่เบลมีโอกาสได้เจอครอบครัวของ
บ่อยไหม
เออ ก็ได้เจอเรื่อย ๆ ค่ะ แล้วแต่ค่ะ
เขาน่ารักไหมคะครอบครัวเขาน่ารักไหม
น่ารักค่ะ เคยบอกไปแล้ว
เขา welcome ยังไงบ้างคะ เขาคุณมาเขา welcome พี่เบลยังไงบ้างความน่ารัก
ก็แบบว่า เอ่อ จะไม่ให้เก็บอะไรเป็นความลับเลยหรือไง เป็นเรื่องส่วนตัวหรือไง
ไม่เพราะไม่เพราะว่าตอนนี้คือคุณไปไหนมาไหนก็คือมีภาพด้วยกันออกมาตลอดไง
ก็ถ้ามีโอกาสได้เจอกัน ก็แบบได้เจอตามนั้นแหละ
อ่ะไม่พี่ถามแล้วอย่างวันนั้นที่ไปที่ไปร้านขนมอ่ะ
อ่า อ่า
คนเห็นเยอะเขาฮือฮาหรือเขาแบบ
นี่พี่พลอย ก็ ไปด้วยกันเนี่ยค่ะ
เออ
เออแต่พี่พลอย
ค่ะ
ไม่เป็นไรเรื่องของพี่บอย
ไม่อยู่
<laughs> ไม่มีใครถ่ายพี่พลอยเลยนะ
พี่พลอยจะอยู่หลังเชฟหลังตู้กระจก
ก็คือแบบ
จริงๆพอ
เออ ท เบลไปทำงานแถวนั้น แล้วก็ทานข้าวกับพี่พลอย อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วก็แบบมันวิวก็ตามมา
จริงๆพอเดินเข้าไปตรงร้านนั้นแล้วสายตาคนที่เขามองเขาตกใจแบบ
คือเบลอะเขินมาก ตอนแรกคือไม่ ไม่ได้คิดอะไร ก็กะว่าแบบ เฮ้ย เราอยู่ เอ็มโพเทีย เราจะต้องแวะไปร้านของเรา อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็คือ
เออ
ก็เลยไปด้วยกันทั้งหมด
อืม
แล้วพอไปถึงก็แบบมีคนยกกล้องเต็มเลย ก็แบบเริ่มรู้สึกเขินแล้ว <laughs> รีบถ่ายรีบไปดีกว่า
เออ
แล้วแล้วเขาเก่งไหมแบบเจอแบบสายตากล้องเยอะขนาดนั้น
ก็ค่อนข้างเกร็งอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าปกติก็ไม่ได้เจอแบบนี้อะ
แต่คนก็ไปโฟกัสเรื่องการดูแลคุณมิวเขาแบบเวลาไปไหนมาไหนกับเบลเขาแบบถือของให้ดูแล take care ดี
ก็เบลฝากเขาเนี่ยแหละ
อ้าว
อ๋อเหรอ
ใช่ เพราะว่าอีก สอง คนถือกล้องไง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ได้เขา
เป็นฝ่ายเราไปฝากเขาซะเอง
จริงเลย
พี่เบลมีความอึดอัดไหมรู้เพราะว่าพักหลังก็คือรูปเบลกับคุณมิวมาเยอะมากคนตามถ่ายทุกที่เลย
คือมันก็เข้าใจตามธรรมชาติแหละ คือถ้าเราออกไปข้างนอก ก็ถ้าคนเจอเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องปิดบังหรืออะไรอะค่ะก็ไปกันปกติ
อ่า
และเขาล่ะเขามีความเริ่มชินกับสิ่งที่ทุกคนแบบว่า
คงยังไม่ชินเร็ว ๆ นี้หรอกค่ะ
เออเออเออ
แต่ก็พยายามค่ะ พยายาม
เขามี
จริงๆเบลเบลให้ความสบายใจเขายังไงบ้าง
คือเบลก็ต้องอธิบายแหละค่ะว่า ถ้า ถ้าจะมีออกไปข้างนอกก็จะต้อง อาจจะมีนะประมาณนี้ หรือคนถ่าย อะไรอย่างเงี้ย ก็นึกเสียว่าเหมือนแบบคนเอ็นดูเรา
ก็เลยเลือกไปเดทบนเรือที่จะได้ไม่ต้องมีใครถ่ายให้ถ่ายกันเอง
ก็ไม่เกี่ยว ก็ไม่เกี่ยว
อ๋อ
จริงๆนี่คือเขากลับมาทำอะไรอ่ะก็หลายวันนอกจาก birthday น้องหมาแล้ว
ตอนนี้คือเขามาอยู่
ไม่ ๆ เขา เบส อยู่ไทยค่ะ
อา
อ๋อ่
อ๋อ
คือเห็นว่าก่อนหน้านี้คือเขาแทบจะไม่ค่อย
เขา
อ่ะเขาอยู่อ่ะ
อยู่เมืองไทย
ค่ะ
อยู่ฮ่องกงกับอยู่อเมริกา
เอ่อ เอ่อ เมื่อก่อนก็คือจะเป็นเหมือนเดินทาง คือ เบส ไทยเนี่ยแหละ แต่ว่าเดินทางค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยเดินทางเท่าไร
เออแต่ตอนนี้คือ เพราะอะไรอะคะเพราะ
เพราะเราเหรอ
อันนี้ไม่ทราบจริง
อ่า
ๆ แต่ว่าเหมือนแบบ เหมือนงานเขาปรับ ปรับมาให้แบบ เออ เหมือนไม่ ไม่ต้องเดินทางเยอะมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่ว่าหัวใจอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อาจจะมีส่วน
นี่แหละที่ต้องการ
แหละเอาประโยคเนี้ยเออ
ตัดออนตรงเนี้ย
ล้อเล่นค่ะ
ไม่ทันแล้ว
<laughs>
เออ
ตอนนี้
ค่ะ
happy ไหมคะเบล
ก็ happy ค่ะ happy
แล้วตัวเขาเขา happy ไหมคะเพราะว่าแบบพอมาคบกับเราทุกอย่างของเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นส่วนตัวแล้ว
เป็นเรื่องใหม่ <chuckles> ของเขาแบบทั้งหมดเยอะมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกว่า เอ่อ ก็ดู ๆ กันไปแหละ ตอนนี้ก็ ก็สบายใจ
คนก็แบบ
เบล train ไหมเราเป็นเทรนเนอร์ให้เขาไหมคะว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องเจอนี่นะพยายามทำอย่างนี้ให้แบบเตรียมตัวอย่างนี้
ต้องบอกแหละ ต้องบอกให้ไม่ช็อก เพราะว่าคือเหมือนบางทีบางเรื่อง อย่างเงี้ย เขาก็เหมือนตกใจนิดหนึ่งว่า การลงรูปแบบ birthday น้องหมา ทำไมคนถึงสนใจขนาดนี้ ซูมเงา ไม่ใช่เธอเสียหน่อย อะไรฟีลเนี้ยค่ะ
อย่างตอนเขาเปิดไอจีคนแห่ไปกดติดตามเยอะเขาแบบว่าอู้
สุด ๆ ค่ะ ตกใจค่ะ เบลบอกเขาแล้วว่าแบบ เออ เนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นเท่านี้ ๆ แหละ เขาบอก "ไม่จริง ไม่มีทาง" แล้วแบบพอผ่านไป สาม วัน อ้าว ถึงแล้ว อย่างเงี้ย
เออไม่ไม่ใช่การเปิดแบบไอ้นี่นะคือเปิดแล้วเป็นข่าวด้วยเออเปิดไอจีเป็นข่าวนะคะ
อ๋อค่ะ ก็คือก็บอกเขาว่า ก็ทุกเรื่องก็เป็นข่าวแหละ ทุกคนสนใจค่ะ
จริงๆเขามีความกดดันกับการลงรูปไหมถ้าไลฟ์สไตล์เขาก็ลงทุกอย่างลงรูปแต่ว่าพอ คนให้ความสนใจเขา
เอ่อ ก็ไม่ได้กดดันค่ะ แต่ว่าคือปกติเหมือนตัวเขาก็ไม่ค่อยลงอะไรเท่าไรอยู่แล้วค่ะ ฉะนั้นคือแบบกว่าจะลงแต่ละทีก็คิดแล้วคิดอีก
หนึ่งเดือนผ่านไป
คิดแล้วคิดอีกอยู่แล้ว <chuckles> ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดพอเขาลงก็คือแบบเออรูปเงาเงาคนก็เออรูปคู่มาแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อหมายถึงตอนนู้นเลยอย่างงี้ใช่ไหม่คะ
ใช
อืม ก็ ก็เบลก็รู้สึกว่าประมาณนั้นก็น่ารักดี
อย่างทุกวันนี้เวลาลงรูปอ่ะด้วยความที่มันรู้จักกันมาสักพักแล้ว
เออ
เบลเบล
เขาต้องมีมาบอกเราไหมว่าคุณเบลขอลงรูปนี้นะหรือว่า
ต้องมีบอกไหม
ก็เหมือนแชร์กันแหละค่ะ ว่า ว่าจะลงรูปประมาณนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อ เพื่อความสบายใจของทั้ง สอง ฝ่าย
อย่างรูปอย่างล่าสุดไปทำบุญรูปสุดท้ายก็กลายเป็นรูปแรกที่คน
เบลก็ส่งไปบอกก่อนว่า เออ เดี๋ยวเบลจะลงรูปนี้นะคือมันไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ
เออ
คือเหมือน เขาเรียกว่าอะไร ก็ลงตามแบบ เอ่อ ชีวิตประจำวันที่เราไป อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเบลเคยพาเขามาดูงานที่เราทำบ้างไหมอย่างอีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขามันได้ดูว่า
คือก็ เอ่อ ได้เห็นบ้างตามแบบเหมือนสื่อแชร์กัน อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
แต่ว่ามีหลายคนสังเกตว่าเหมือนทั้งสองคนนะยังไม่ follow ไอ จี กัน เพราะอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
อ่ะทำไมอ่ะเราเรานึกว่าเรารู้ก่อนว่าเขาจะไอ้นี่เปิดไอจี
เออ
รอวาระโอกาสที่เหมาะสม
อ่า
รอขยับสถานะเหรอ
อันที่ เอ อ
ก็ไม่ใช่ แต่ว่าแบบ ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันแบบ มันเขินอะ <chuckles>
ไม่
โอเค
วาเลนไทน์น่าจะนานไปวันแม่
อ่า
แต่ก็ถือว่าเป็น account หนึ่งที่พี่เบลจะเข้าไปเจอแล้วก็เข้าไปส่อง
ส่องไหมส่องไหม
กดไลค์มากดไลค์มา
เออ ก็กดเท่าที่ทุกคนเห็นค่ะ
เอออ่ะเราเราไม่ได้
เอ้าแต่คุณไม่
follow กันแล้วไปให้ไปกดไลค์ได้ไง
มีคนแท็กมาให้อีกทีหนึ่งไง
อ่า
เรากด favorite ไว้เปล่าคะ กด favorite ทำไงอะ
หรือเราจะรอให้เขา follow เราก่อน
ก็ไม่เกี่ยวหรอกค่ะ เพียงแต่ว่ามัน มันยังไม่ ไม่ มันยังไม่มีโอกาสอะ ไม่รู้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ
เออ เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวพี่กดให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผลเพราะเขินด้วยหรือเปล่าเพราะว่าถ้าอาจสมมุติถ้าเรา follow มันก็จะอาจจะ
ก็เป็นประเด็น
อาก็จะเป็นข่าวเป็นอะไรอีกไง
เออ เอ
เออ
แต่ว่าทุกวันนี้ยังเขินอยู่ไปไหนด้วยกัน
อก็
ถ้าเขาจะ
คือมันก็แบบนิดหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าก็รู้ว่าแบบ เออ ทุกคนจับตามอง อะไรอย่างงี้
อืมแต่เป็นว่าดีใจที่หลายคนยินดีแล้วก็รู้สึกว่าเชียร์เชียร์สุดตัว
ก็ เอ่อ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับแบบกำลังใจล่ะค่ะแบบทุกเรื่อง
ทุกคนไปกั้นประตูรอแล้วนะ
เออ
กั้นประตูทำไม ไม่ให้เข้า
งั้นมาดู
ไม่หมายถึงว่ากั้นประตูเงินประตูทองรอแล้วอ่ะ
ทำไม เออ
ดีกว่าทุก
ฝ่าย
นี่
คน
ได้สอง
เออเนี่ยใช่
เออฝ่ายเออ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อะไรนะ
ไม่ใช่เรานะเพื่อนเรา
เอ
<laughs> มานิดหนึ่ง
อ แฟนของแฟนคลับอะไรใดๆอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับ เอ่อ ทุกแรงเชียร์ค่ะ
แฟนๆว่ายังไงบ้างคะพอแบบเปิดตัวแบบความรักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เชียร์ไหม
อืม แฟน ๆ ของเบลก็แซวแบบยับอะค่ะ <chuckles> แบบแฟนคลับที่ติดตาม อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือน
อืม
เขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนมันเป็นอีก อีกหนึ่งเรื่องใหม่ ๆ ในชีวิตของเบลอะค่ะ แล้วก็ทุกคนก็รู้สึกยินดี แล้วก็พร้อมซัปพอร์ตประมาณ
จะมีโอกาสพาไปแนะนำกับแฟนคลับไหมหมายถึงว่าแบบพาเขาไปหาแฟนคลับเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
น่าจะทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
ป้ายไฟคุณแม่มาแล้ว ป้ายไฟคุณวิวจะมาไหมคะ
<laughs> ก็ไม่แน่ค่ะ เขาอาจจะทำกันไว้แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
เว้ย
มาเซอร์ไพรส์
ไม่แบบ มันมีไหมคะที่แบบว่าอ่ะมีแบบจ้างงานว่าแบบเอ้ยอยากให้คู่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยมีมาไหมบ้างไหมคะ
ค่ะ เออ ยังไม่ได้ยินค่ะ แล้วก
เออ็
ก็คิดว่าคุณวิวน่าจะไม่สะดวกนะคะ ค่ะ
เขามีเกริ่นไหมแบบว่าแบบอ่าผมไม่น่านะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่มีพูดค่ะ แต่ว่าคือเหมือนด้วย ด้วยงานเขาก็ไม่ ไม่ถนัดเรื่องแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
อ่า
อ่ะล่าสุดมันมีภาพเนาะอักษรย่อแล้วคนก็จะมาโยงที่ที่
คู่เรา
ครูคู่เราว่าแบบแล้วใน TikTok มันก็บอกว่าเออแบบคุณวิวเขามีครอบครัวแล้วอะไรอย่างงี้เคยเห็นไหมเห็นไหม
ฝ่ายฝ่ายชายฝ่ายชาย
อ๋อ ไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นคนอื่นหรือเปล่า
<laughs> อืม
เออตอนตอนเห็นตกใจไหมว่าเอ้ยเขามาหมายถึงเราได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือความจริงเบลเพิ่งเห็นแบบเมื่อไม่ ไม่นานเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้เห็นแบบคอมเมนต์หรืออะไร แต่ว่าก็ ก็เท่าที่ทราบก็ไม่ใช่คุณวิว
แต่ว่า
มีการ
เรา recheck หมดแล้ว
เออเราเราเช็คก่อนไหม
ก่อนที่เราจะตัดสินใจที่จะเริ่มจะเริ่มคุย
ผ่านออดิชั่นมาหลายด่านแล้ว
เออ
ไม่ใช่แบบนั้น คือเหมือนก็ได้คุยกัน ได้สอบถาม ได้อะไรกันอยู่แล้วค่ะ
จริงๆเบลตั้งรับยังไงบ้างกับเพราะว่า
เบล เออ
คนชอบก็มีแต่คนที่มาเม้นในแง่ติดลบอย่างเงี้ย
อ่า fake news อะไรต่าง
มันต้องมันต้องตั้งยังไงมันสำหรับตัวเบลก่อน
ตั้งรับยังไง เบลว่าเบลก็มองเป็นเรื่องธรรมชาติ คือถ้าคนยินดีเนี่ยมันคือเป็นโบนัสแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าคนไม่ชอบก็ ก็ เอ่อ แล้วแต่ความคิดเห็นส่วนตัวค่ะซึ่งเบลก็ไม่
อืม
ไม่ได้อะไร ก็แล้วแต่
แต่มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
แต่
เอ๊ะ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเกิดเกิดเกิดการเอ๊ะขึ้นมากับข่าวที่เกิดขึ้นใช่ไหม
นอยไหมหรือว่าต้องมี
ไม่ค่ะ ไม่
เรียกว่ามั่นใจ
เรียกได้ว่า เออ ทำการ เออ สอบถามมาแล้ว อะไรอย่างงี้
อ่า
แล้วจริงๆแล้วเบลเป็นห่วงเขามาเป็น
ชวนก่อนแชร์แล้ว
เบลเป็นห่วงเขาไหมด้วยความที่เขาไม่เคย
อาจจะ
เขาไม่ได้
อืม
ไม่ได้มีข่าวอะไรในวงการอะไรอย่างเงี้ย
รู้ข่าววงการแต่พอเขามาต้องเอี่ยวปุ๊บแล้วโดนคนมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ เอ่อ อย่างที่บอกเราก็เหมือนต้องอธิบายให้เขาเข้าใจแหละค่ะว่า เออ แบบวงการเป็นแบบนี้นะ จะมีแบบนี้ ๆ ก็คืออธิบายให้เขาฟัง
จริงคุณบิวเขามีความกลัวหรือความแบบ panic อะไรพวกนี้ไหมฮะ เพราะข่าวด้วยความแบบเป็นนักธุรกิจด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหมเหรอ ก็ เป็นคำว่าเหมือนเขา เอ่อ เซอร์ไพรส์มากกว่า เพราะว่าเขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ค่ะ
ตอนนี้เขาชินหรือยังคะกับการที่ต้องมา
เออ
มันก็มีเรื่องใหม่
เออมา
ๆ ต ให้เขาตลอดแหละ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไม่รู้ว่าเออเบลล่าราณีคือ
ไม่ถามเรื่องงานฉันแล้วเหรอจ๊ะ
นี่ไงเมื่อกี้ฉันถามเธอนะเนี่ย
หมดแล้วจ้ะเรื่องงานไปแล้ว
งานอะไร
ทำไมเรานี่ไงจ๊ะ
เรื่องงานงานอะไรงานแต่ง
งานแต่งเหรอ
งานแต่งเอาพี่ติบอกงานแต่ง
ละคงละคร
เดี๋ยวถามคุณพี่เจ้าค่ะดิฉันไม่ถามไม่ใช่เขาไม่ใช่คนละเรื่อง
อาจจะถามที่จบแล้วค่อยถามเรื่องเจมส์จิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว TikTok เจมส์จิจะมา
แล้วคุณพี่กับอีนางคำดวง
ก็คือเขาก็โอเคใช่ไหม
ค่ะ อะไรนะ
อ่า
หมายถึงว่า วิวเขาก็โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณวันนี้
เอ่อ เอ่อ เรียกว่ากำลังเรียนรู้อยู่ค่ะ
เอ่อแล้วแล้วพอเขาเรียนรู้เราด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่ในวงการบันเทิงเราคิดว่าเขาผ่านกี่บททดสอบแล้ว
ค่ะ
ถ้าดูจาก skill ของเขาแล้วการตั้งรับ
คือเขาเจอแบบแต่สิ่งดี ๆ ไ
เอ
อ่
ง อ
อ
าพอมาเจออันนี้เขา
าก็ขอให้เขาได้เจอสิ่งดี ๆ ต่อไปแล้วกัน
ก็เราไง
เราเราคือสิ่งดีของเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่หมายถึงแบบเรื่องข่าวเรื่องอะไร
เออ
เราคือสิ่งดีๆของเขาหรือเปล่า
<chuckles> ถามเขาจ้ะ
แต่มีกำลังใจจากเบลเขาก็ รับมือได้หมดแหละ
<sighs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ามาถามถึง
อ่ะพี่อ่ะพี่มาจากสีสันบันเทิง
อ่ะ
เดี๋ยวถามให้
สีสันบันเทิงไงเรื่องละคร
อ่ะ
เออ
เออกับเจมส์จิเป็นยังไงบ้าง
อีนางอีนางคำดวงเป็นไงบ้างอีนางคำดวง
เขาถ่ายแล้ว
เริ่มถ่ายแล้ว
ตอนนี้ถ่ายไป
เออ
ยี่สิบ คิวแล้วค่ะ
เออ
ไวมาก
รู้สึกยังไงกับการกลับมาร่วมงานเจมส์จิพร้อมร่างทองของเขา
ร่าง ร่างทอง
ร่างทอง
ร้านทองร้านทองเออ
ร่างอ๋อ ร่างทอง ทั้ง จะบอกว่าทั้ง inner แล้วก็ภายนอกที่ทองเลยค่ะ เพราะว่าภายในก็คือแพรวพราวมาก
อ่า
ตอนนี้แบบ
อ่า
เล่นละครกันแบบโบ๊ะบ๊ะอะเหมือนมวยถูกคู่อะค่ะ
เออ
เหมือนฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงิน
อ่า
อะไร
นอกบทเยอะไหม
เยอะ <chuckles> เยอะแต่สนุกมาก แล้วก็
เออ
อยากดูแล้วเล่นเองอยากดูแล้วเอง
อยากดูแล้ว
มันต่างจากตอนเขาเป็นหมอมะตอนพี่หมอเขามีแก้มมีนู่นมีนั่นที่อยู่ในน้ำไงตอนนี้เขากลับมาร่าง
เออ
ตอนตอนที่เขาเป็นคุณคุณชายคุณชายเออ
เป็นพี่แล้ว อ๋อค่ะ ๆ เป็นอีกหนึ่งลุกค่ะ ที่เหมือนทางเขาก็ตั้งใจ
อืม
ขึ้นมา
อืมแสดงว่า
เรื่องนี้เขาก็มี มีโชว์ มีอะไรด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
ถามว่าจะถามว่าในกองเขาใส่เสื้อบ่อยไหม
เขาก็ใส่ตลอดนะ
เรามันไม่ร้อนเลยเหรอ
เขาไม่
ทำไมอะ
มันพี่ว่ามันต้องร้อนบ้างนะ
เออ
แล้วถ้าร้อนเราจะต้องกระซิบหรือเปล่า
อืมก็ยิ่งกว่า เออ แล้วเป็นไงบ้างพอกลับมาแล้วมันนอกบทมันเป็นยังไงมันดูมองตารู้ใจเลยว่า
คือสนุกค่ะ มันเหมือนคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าออกไปเรียนรู้งานมา ต่างคนต่างแบบไปเรียนรู้งานข้างนอกมา แล้วก็แบบเหมือนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง มันมีของอะค่ะมีของที่จะแบบไป
อืม
แบบตั้งใจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะซัดใส่กันอะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ
แต่
แต่สนุกมากบทก็ดีมาก
เบื้องหลังกองพี่ยังไม่ค่อยเห็นแต่พี่เห็นใน TikTok เยอะมาก กิจกรรมที่คุณทำเออ
challenge challenge ไก่
เหรอค่ะอันนั้นเป็นแบบ
เล่นไก่
take เดียวผ่านแล้วก็มาทำกันเล่นๆเพราะว่าเราใส่ชุดที่แบบไม่ใช่ชุดละครพอดีก็เลยแบบเฮ้ยเห็นอันนี้พอดีชวนเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มีใครยอมใคร
เออ
เห็นไหมว่าเป็นไวรัลอยู่
รู้สึกแบบไก่หมุน ไก่หัวหมุนมากค่ะ
อันนี้ก็คือเล่นเป็นตัวเองหรือเล่นเป็นในละคร ว่าไม่หมายถึงว่าในละครที่เล่นบอกว่าโบบากันอ่ะ
เล่นเป็นตัวเอง <laughs> เพราะว่าเจมส์จิในละครจะไม่ใช่เบอร์นี้
อ่า
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นเจ้าคุณพี่
เออ
เขาจะมีความ สุขุมหน่อย
เขาคือในเรื่องเขาจะไม่สู้เรา แต่นอกเรื่องคือ
เออเขาสู้เราแต่ก็เขาจะไม่โบ๊ะบ๊ะขนาดนี้ค่ะ เขาจะไม่ปล่อยตัวเองขนาดนี้ค่ะ
เขามีฟอร์ม
เขาจะมีฟอร์มกว่านี้
มันจะสมการรอคอยไหม
แต่เขาเขาวางไว้ไหมอะ
อยากให้สมการรอคอยค่ะ แต่ว่าคือเราก็แบบเต็มที่มากๆ แล้วก็เราถ่ายเองเราแบบรู้สึกว่าเออแบบมันสนุกค่ะ
ได้ดูปีนี้ป่ะเบล
เขาบอกอุ้ยไม่น่า
ปีหน้า
เออ แต่ถ่ายเร็ว
แต่ยืนยันว่าของเรายังถ่ายต่อใช่ไหม
ถ่ายต่อสิ
อ๋อพี่ตกใจช่วงนี้
เออเพราะว่าแบบช่วงนี้มันมีเรื่อง
มีหลายข่าวพี่เลย
ข่าวเยอะเออ
เออ
น่าจะได้ดูปีหน้า
เออ
ต้นปี
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า อ่ะ โอเค